สวัสดีครับ พบกับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ วันนี้เจ้านำโชคไม่ได้เอามาวิ่ง เพราะว่าติดธุระครับ แต่แวะมาเยี่ยมเยียนทีมงานเรา นี่ครับ ล็อกกี้ 195 ตัวแรง ดูทางน่วมครับ มาดูทางน่วมกัน นี่ เอาครับ ดู ดู โอ้ โอ้ ทางน่วมนะครับ เอา วัดดีเรา โอ้ จับคามือเลย เด็ดมีเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ สบายกว่าเขาหน่อยก็มียางเก้าครับ ยางเก้าค่อนข้างจะลุยสบาย สวัสดีครับ นางเอกก็มาครับวันนี้ เยอะ หาเหลี่ยมหาลายครับ วิ่งมั่วไม่ได้ลง ดูล็อกกี้เราจะออกพ้นหรือเปล่าครับ อยากได้ดิ
ฮะ
เปลี่ยนกันมาทาง
มา <laughs> เป็นไร ไม่ได้วิ่งวันนี้
วันนี้เขามีธุระเดี๋ยว เอา ดูยางเก้าครับ สบายครับ สบาย นี่ครับ เรียงรายกันเข้ามารับดินนะครับนี่ เสี่ยโป้ย เสี่ยโป้ยมาแล้ว เด็กก้า GXZ นี่ 210 แรงม้านะครับ แค่ 195 นะ เด็กก้าตัวนี้นะ 6HK เครื่องยนต์ ตกเลยโป้ยเอ้ย กล้องนี้มันจะเป็นไม่นิ่งอะเนี่ย หรือเราต้องให้โอเอทำให้ โอเออ่านภาษาอังกฤษออก ให้โอเอตั้งค่าให้แบบกันสั่นอะ
จะมีกันสั่น
ระบบกันสั่น มันต้องจับสองมืออย่างเงี้ยมันถึงจะนิ่ง เห็นไหม นี่เดก้า 210 แรงม้าครับ ไอ้เป็นเครื่อง เถ้าแก่น้อยครับ ดูช็อตเด็ดมีแน่นอนครับ เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ด อันนี้ลูกเถ้าแก่นะครับ เป็นเถ้าแก่น้อย นี่ครับ ขาโหดประจำทีมงาน นั่น ยา 210 นี่อยากได้ไหมเสียงแบบนี้
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยวะ จับแล้ว ไปกับตาเจ๊กจับแล้ว 100 กว่าบาท ครับ เสี่ยฟอร์ด เถ้าแก่น้อยเราจะลงไหม ไอ้นี่ ไอ้กดสนั่นเลย
ไปยืนขายยา
ก็ซูมไป เอ้ย ใจขาด ใจขาด <laughs> มันชอบไปเนิบๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันชอบ
อยากพาลูกไปหนองแปดเหมือนกัน ว่าจะไปเดินดูตลาด
เรียบร้อยครับผ่านเอ้าทำไมออกเหลี่ยมนั้น
พอ
เหลี่ยมนั้นอ๋อมันปาดไปเหลี่ยมนู้น
พอเอาอะไรไปลงขายได้บ้าง
อันนี้รถเสียเยี่ยมครับ ขับโดยน้องบอลครับโอ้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  ถ้าพ้นมุมนี้ได้ก็พ้นครับ เอามาดูฟอร์ดครับ 6610ครับ รูปทางครับระหว่างรอ อยากเห็นไหมจะขับให้ดู อยากถ่ายตะวันไหมจะขับไปโชว์ให้ดู ประจำการเลยครับ ครับสงสัยต้องได้ช่วยเขาขับรถไถบ้างแล้วครับเนี่ย คนขับแมคโครเหนื่อยครับกระโดดขึ้นกระโดดลง
เจ๊กไม่ค่อยดันรถหรอวะ
เดี๋ยวจะช่วยขับรถไถครับช่วยขับฟอร์ดเราวันนี้ เจ๊กจะลงงานใหญ่อย่างเดียวเลยอะ ทีมงานเสียเด่นครับ จัดให้ครับ เดี๋ยวจะบอกลุงเจ๊กให้ลงมาเหลี่ยมนี้ครับ นี่ เหลี่ยมนี้มีน้ำขังด้วย มาทางนี้ ลุง <laughs> หัวเราะ <laughs> ลุงเจ๊กครับ ขาแรงประจำทีมงาน มานี่ มานี่ <laughs> เอาแล้ว ป๋าเจ๊กเรายังไม่ใส่ดินแล้ว ลงแล้วหนู <coughs> เอาครับดู ลุงเจ๊กเราจะจ่ายช็อตเด็ดให้ น่วมครับ น่วม เอา โอ้ โอ้ ฝีมือครับ ทางนี้ออกไม่ได้นะ เมื่อคืนเจ้านำโชคลงจุดนี้นะครับ คลิปที่ลงคลิปเมื่อวาน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ ใจขาดเลยเนาะ ยกถอยลุง ยกถอย ยกถอย ยกถอยเลย <laughs> ยกถอยกับมิดลำเนี่ยเนาะ เอาสินี่ ไปเลย เอา โอ้ย เอารถไถฟอร์ดครับดัน โอ้ ช็อตเด็ดครับ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ ครับ เดี๋ยวผมขึ้นขับรถไถฟอร์ดช่วยคนขับแมคโครหน่อยครับ โชเฟอร์เหนื่อยนะครับ ทั้งดัน ทั้งปรับทาง ทั้งตักดินขึ้นรถนะครับ มาดูนะครับ เคยขับคูโบต้านะครับ แต่ไม่มีคูโบต้านะครับ แต่ไม่รู้รถฟอร์ดขับเป็น ยางก้าว เอามาชมยางก้าวครับ อ้าวนะ โอ้ ยางก้าวยังลงเลยครับ โอ้ ลื่นนะครับ เหลี่ยมนี้ลื่นแต่เมื่อวานแล้วนะ โอ้ คุณปู่เรายังอยู่นะ
นี่ครับ ถ้าคุณปู่ยางก้าวลงอย่างนี้แล้วก็ยางแปดเนี่ยคิดหนักครับ คิดหนักเลยครับ สู้ครับ ต้องสู้ หาเหลี่ยมหาลายไปให้ได้ครับ
หน้างานนะครับ ลอกนา คุณปู่ยางก้าวลงแล้วไม่รู้ว่าล็อกกี้จะไหวหรือเปล่าครับ
ครับ ก็คงต้องอำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้ารอชมครับ จะขับรถไถช่วยโชเฟอร์ขับแมคโครหน่อย สวัสดีครับ